กลับเหนือมานะครับ กลับเหนือมาติดใจ๋เนาะ ก็ของกิ๋นสมัยบ่าเก่านะครับ ฮ้องยำผักส้มนะ ยำส้มนี่บ่ใจ้ผักกาดนะครับ เอามาซอยนะ นี่ผมก็จะมาซอยเด้อนี่นะครับ ซอยเรียกว่ามันหายากเนาะ ตอนนี้อยู่ชลบุรีนะครับ เป๋นของ ยำส้มนี่มันเป๋นของกิ๋นตี้ค่อนข้างจะบ่ค่อยมีใผยากกั๋นเนาะ กลับเหนือถึงจะได้กิ๋นกับคนเฒ่าคนแก่นะ แม่ย่ากิ๋นนะครับ แต่นี่ก็ไปซื้อผักกาดมาเนาะ ก็ได้ผักกาดแบบเนี้ยเนาะ มันก็จะแก่จะเฒ่าก็จ้างมันละนะครับ อยากกิ๋นนะครับ เอามาซอยครับ ซอยเสร็จปุ๊บนี่ เดี๋ยวเฮาจะเอาไอ้นี่เด้อ แม่สอนนะ แม่เปิ้นสอนมานะครับ น้ำข้าวหมวกใส แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ เอามาคลุกผสมกั๋นแล้วตากแดด แล้วก็ตี้เหลือก็เดี๋ยวมาต๋ำน้ำพริกต๋ำหยังใส่มะรุน เดี๋ยวจะมาหื้อผ่อเด้อครับ